สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มากินข้าวน้ำยายได้จ้า กินข้าวเช้าน้ำยายจ้า โอ้ยกระถินเรือหน่อยยายก็มากินเด้อกับแจ่วจ้า อันนี้ทอดปลานิ่นจ้า แล้วก็เอาปลาหมึกมาอบ เอามาอุ่นอบจ้า โตเครื่องผลไม้แก้เผ็ดแจ่วกับมีกล้วยจ้า แล้วก็อินทผลัมนะคะจ้า วันนี้ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบจ้า ร้อนๆจ้า ก่อนอื่นยายก็ขอกินขนมก่อนเด้อค่ะเด้ออืมขนมสองเม็ดจ้า อืมอืม
你要相信我，我自己是可以解决得了的。是吗？是不是赔偿方案？多打一点。
มาค่ะมากินข้าวน้ำกันมานี่
真的一点都不情绪，突然间爆发。
มาพี่น้องสุขูสุขคนอืม
这事儿
มาเด้อค่ะเด้อน้องนุ่งอืม
没事儿处理不了，跟孩子
น้องนุ่งลูกหลานอืม
我帮我
เพื่อนเลิฟเพื่อนรักกันมากันเบิดสุขคนโลดบ่เอ่ยชื่อเด้อเอิ้นเบิดสุขคนเลยจ้ะ เอฟ ซี ทั้งเมืองนอกเมืองหน้าเมืองไทยเมืองลาวจ้ะมากินข้าวน้ำยายอันนี้แก้วบักเลนถ้วยเก่าจ้ะหนึ่งปลาเบิดแล้วยายติ๋วกะ <laughs> อันทอดปลานิ่นจ้ะอืม
真的是特别，毕竟这成情
มาเด้อค่ะเด้อ
谁去买
ลูกเพิ่นทอดไว้ยายมาอุ่นอบเอาจ้ะ
去我去看看。
ลูกกินข้าวน้ำกันจะกินกินได้ทุกเมนูได้อืมอืม
现在因为这件小事儿就成大一东西。
ยายลืมเอาจานมาแป๊บนึงดิแป๊บนึงเด้อค่ะเด้อ
还真是一点不放心。
กระดาษนี่ก็มี
这点
กระดาษห่อปะเตะน้องข้าวอืมเอา
说
มา
事情，情绪，这个事情还是没有任何听情况说。
是张老师。
แซ่บจะแซ่บแก้วบะเล่นก็แซ่บผักลวกกับบ่มี
当然了，
หัวปลามั่งเลย
这方面大人说过，要将是找小心小心。
ปากได้แพ้แพ้แมท
张老师。
สร้างมันเราก็ใส่กันไว้เนาะ
你说说只是小伤，我先走。
ร้านค้า
事情都没事，复杂凶险，你放下小心。我哪小心？这是律所，又不是狼窝，
มาตากินข้าวตา
ครับกินมามึงครับ
จ้า
เที่ยงมา
สิบสองบาท
เที่ยงมากกับมากินข้าวน้ำลูก
นั่นบ่
อยู่บ้านคนเดียวกินข้าว เดียวก็แล้ว
สี่สิบสอง
กินแล้ว
คุยบักเล่นคุยเอาเลยจ้ะ ต้องจำต้องคุย จ้ะ
你俩不要再弄了，
อืม
我弄湿了。好了，我自己擦。谁是艺术家说，我已经飞过来了。
我，你是老板。
มาหัวเบิดเลยยาย ชอบกินหัวปลา มาเด้อแกะดำมากินน้ำกันเด้อกินข้าวเด้อ ช่วงนี้ ฝนบ่ค่อยตกบ้านยาย แกะดำออกเพ่นพ่าน
陆先生，刚才你给这里的拍摄，打死行政大合同。三个月，我在咱们这儿。
可是为什么是我？
当然是你了，你是咱们所的王牌王。
我
อืมกรอบดีขนาด
我哪有时间
ปลาหมึก
你
看，我能遇到可能退缩吗？陆先生，现在咱们一起对咱们所的理想力有很强的推动作用，你可不能拒绝他们。越是
ขอบคุณ ความหักแพง อืม จากแกะดำเด้อ
把公司其他人所有企业和专门
เรามีความพยายามถ้าคนไม่ตั้งใจถ้าไม่ชอบแล้วผ่านมากด ไอ้ให้แล้วก็ผ่านไปเลยมันจะมีอันเดียว อันนี้คือ
来了。
นางตั้งใจมากจ้ะ
接下来。
สิบสองคลิปยาวเลย แต่ว่าคลิปไหนนางเฝ้ากดระยะเท่าใดเวลานะ นั่งนั่งหนีไปมันกระลุด
现在是新鲜空气，
你这有七天。
你们要加钱。
สามอันสองอันสามอันนี้ ยายบ่ได้ตื่นเต้ว <laughs> ยายบ่ได้อีหยัง เออ ยายเฮ็ดคลิปยายก็เฮ็ดอยู่บ้านยาย เฮ็ดคลิปกับเขายายก็เฮ็ดกินเอง แกะดำไม่ได้มาช่วย
出去看。
เห็นซองใหญ่ๆเพิ่นน่ะมีเป็นเจ็ดแปดร้อย เพิ่นยังมีรายได้เสยเด้อจ้ะ
早间好，好心情，一点都不觉得慌。
哦，那我们家
ถึงคุณจะเข้ามา
哦，对了，王女士，我
จะเข้ามาขามโฆษณา แมน ยายติ๋วบ่ได้ บ่ได้เงิน
要抢回来。
แต่ถ้าคุณดูสามนาทีขึ้นไป ยายติ๋วก็ได้เวลา บ่เป็นหยังได้ยอดวิว ฉันดูบ่ฮอดสองนาทีมันก็หลุดไปจ้ะ ขอบใจในความพยายามของเธอ
在这里不是观察
นะคะ
放弃。
มาวันเดียวสิบสองคลิปก็คงนั่งดูตาแฉะค่ะ แต่รู้ว่าไม่รู้จบ ถ้าอยากให้มันฝังต่ำสุดก็แค่สามนาทีห้านาที เนาะค่ะเนาะ
啊，之前他伤我的命。
เราเห็นอยู่ คุณปล่อยคลิปมา แต่เรารู้ว่าคนทำแบบนี้แล้ว เฮาก็บ่อยากไปยุ่งเกี่ยว เราพยายามถอยออกมา
这汤是不是没有吧？
เฮาก็เคยบอกเธอแล้ว ว่ามันดูได้ อืม อืม
东西。东西一直在这边知道，从下午三点直到一点。
อืมมีบักเขือเปราะเนาะ
好几次我都差点要失去呼吸了。
บักเขือเปราะ บักแข้ง หนึ่งลวก เออ แซ่บ ยายก็กินกับยายก็เว้ายาวเลยเด้อ ยายให้เกียรติคุณนะยายเรียกแกะดำ เอาให้เกียรติเธอ นะ ยายก็ขออิ่มก่อนนะคะเนาะจะจบคลิปจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่เขามาให้ แกะดำแล้วมาแล้วก็ยังมาเลิฟให้จ้ะขอบคุณหลายๆจ้าแกะดำ เจ้าเฮ็ดจังไดก็ให้เจ้าได้จังสั่นเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบายเลิฟทุกคนนะคะ